มาดีน้องอยากเจอซุปเปอร์ดอยดาร์กชายเดี๋ยวได้รู้จักขอสุยหลุยสมุยดุยหน่อยก็แล้วกันโดนไป3 ล้านกว่าหายแถวหน้านี้นอนแล้วก็ฉีกเกงในแว ควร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 ล่วงไหมล่ะน้องชายตายฮะซาซาเมะ ซาซาเมะ โดนสุยหลุยสมุยดุยน้อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบบั้มบั้มคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องเฮ้ยที่ไอ้เจ้านี่พูดมันก็มีเหตุผลเหมือนกันนะเนี่ยอยากเก่งแบบพี่กีกี้เติมเลยที่ขั้นเทพสุดยอดนะช่วยกันทำมาหากินนะครับคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพแบบที่น้องจินพงว่าวันที่ 11 ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับวันนี้เนี่ยพี่จะมา บอกแนะนำตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วกันนะครับเห็นคนหลายคนถามมามากแล้วพี่ผมจะไปเฉิดฉายที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับมันครบรอบ5ปีมัน patch ใหม่ครับนะมัน login ใหม่เนี่ยมันมีของใหม่เยอะแยะเลยผมอยากจะเริ่มต้นใหม่ทีนี้เวลาเราจะเริ่มเล่นใหม่ในช่วงนี้นะเอาตัวอะไรดีครับพี่ระหว่าง Super Android Dark Child SSR บวกที่มันมาในกิจกรรม 5 ปีนะมาแจกในกิจกรรมตั๋วม่วงแบบนี้นะครับกระป๋องม่วงนะซึ่งเอาจริงนะเซิร์ฟเวอร์ใหม่หลังจากนี้มันก็ไม่ได้มาง่ายๆหรอกเพราะว่ากว่ากิจกรรมกระป๋องม่วงจะมาเนี่ยมันต้องรอวันที่ 7นะครับแล้วก็กิจกรรมเหลือแค่ 11 วันนั่นหมายความว่าเซิร์ฟเวอร์ของ647เนี่ยทันอยู่แต่เซิร์ฟเวอร์648ไม่น่าจะรอด648คงอดแล้วนะครับสำหรับดาร์กชายนะฮะแต่ก็เรามาดูกันว่าอะไรมันคุ้มค่ากว่ากันล่ะซูเปอร์นอยดาร์กชาย SSR บวกกับอัศวินขับเคลื่อน UR เอ้ยไม่ใช่ SSR บวกเหมือนกันที่เป็นตัว core นะครับเอาอะไรดีมันถึงจะคุ้มแล้วก็ได้เล่นได้ยาวๆเดี๋ยวคลิปนี้จะบอกแนวทางและข้อดีข้อเด่นของ2ตัวนี้ว่าเป็นยังไงแล้วน้องไปตัดสินใจกันก่อนอื่นเลยครับเรามาอัปเดตก่อนเราอยู่ในอันดับที่13ของซาบาพลังรบอยู่ที่ 687,997 พลังรบขึ้นมา100,000อะน้องเพราะว่าพี่อัดทุกอย่างนะครับอัดหนังสือในบ้านอะไรหมดแล้วแต่เงินก็ไม่มีเงินหมดอีกแล้วนะก็รอเนี่ยปกตินะกิจกรรมอันนี้มันควรจะมาแล้วป่ะวะน้องเนี่ยกิจกรรมคูณ2ของเหล่านี้พี่ดองของอยู่เต็มตัวเลยในจดหมายก็มีดองอีกนี่ดองไว้เพียบเลยอ่ะอันนี้ของรางวัลจากการจัดปาร์ตี้กระป๋องม่วงนะรับไว้ด้วยมันไม่มาทีอ่ะแต่มันคงใกล้จะมาละพี่ก็เลยดองตั๋วเงินคูณ2เอาไว้นะครับเลเวลวันนี้จบแค่58เท่านั้นพรุ่งนี้น่าจะ60ชิวๆ60ปั๊บก็จะมีดันใหม่มานะครับก็ถือว่าหลังๆเนี่ยเลเวลมันจะขึ้นช้าแล้วแล้วก็ดันมันจะมาประมาณ5เลเวลมาครั้งหนึ่งเราจะรอลุ้นโหดอีกทีหนึ่งประมาณเลเวล75ซึ่งจะเลเวล75มันจะมีไอ้ฟังก์ชันไอ้การ์ดไล่ buff อะไอ้พวกการ์ดไล่โจมตีอะไรอะทำให้ทีมเราแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเทคนิคในการต่อสู้นะครับแล้วก็หมุนวงล้อวันนี้เอาของทองรัวๆนะครับของทองรัวๆประกอบกับวันนี้พี่ได้เศษของทองมาเพิ่มจากกิจกรรมอะไรวะเมื่อเช้าเนี้ยนะอ๋อกิจกรรมขอพรไอ้นี่ไง ขอพร5ปีนะครับร่วมฉลองหน้าขอพรเนี่ยพี่ได้นี้มาแล้วก็เดี๋ยวลุ้นของอีก2อย่างนี้นะครับขอตามนี้เลยที่พี่ขอไว้ของทองเราได้มาแล้วก็เลยจะมาประสานให้ดูในคลิปนี้หวังว่าจะไม่เกลือนะขออภัยนะถ้าเสียงไม่ดีหรือว่ามีตะกุกตะกักตอนอัดคลิปเพราะว่าหายใจแทบไม่ออกครับยังเป็นโควิดอยู่ยังไม่หายนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะเดี๋ยวเลือดหายแล้วค่อยไลฟ์สดแล้วกันนะฝากติดตามด้วยอย่าเพิ่งไปไหนนะมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรอยากได้ของเลือดได้แล้ว ของเลือดความไวหรือว่าเลือดเปอร์เซ็นต์น่ะเพราะว่าการ์ดอัพดาวมันจะได้ใช้ทันทีป้องกันอย่านะพอกันทีกับป้องกันกดมาสิ่งที่ได้โจมตีเปอร์เซ็นต์ ให้ใครวะเนี่ย เก็บไว้ให้ด้วงอชูร่าโหมดไหมน้อง มันได้ใช้แหละการ์ดดาวเราก็มีเยอะด้วยอ่ะการ์ดดาวเรามี25อันตอนนี้ครับถามว่าได้ใช้ไหมได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาแน่นอนด้วงอาชูร่าโหมด UR อีก2เดือนที่จะมาเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยกรกฎาจะเป็นราชาใต้ดิน UR ใช่ไหมสิงหาจะเป็นด้วงอาชูร่าโหมดนะครับได้มาเอาใส่อะไรให้ใครดีใส่ให้วัคซีนอยู่แล้วรองเท้าวัคซีนโอ้โหไอ้นี่ใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไม่เป็นไร ใส่แทนที่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัดดาวครับอัดไปเลยมันจะได้ตีแรงๆนี่การ์ดอัพดาวฉันมีเยอะใส่ไปบวกไปสัก2อันเด้งมา1,000เด้งมาอีก1,000ใส่ไป2ดาวครับการ์ดอัพดาวยังเหลือแล้วค่อยมาอัพเนี่ยฮะ อัพไปได้ประมาณสัก30ก่อนแล้วกันเงินไม่มีอีก เงินพอไหมอู้ไม่พอเงินหมดเนี่ยปัญหาไอ้กิจกรรมเงินคูณ2มันไม่มาสักทีเราค่อยมาปั้นแล้วกันครับวัคซีนแมนเนี่ยเราปั้นไว้เพื่อเป็นการผ่านด่านแล้วก็ช่วยในลงดันของฝั่งปีศาจเพราะว่ามันต้องเป็นตัวแบกอยู่ตอนนี้นะไก่จัดเลยไม่มีอะไรแบกในฝั่งปีศาจตอนนี้แล้วก็ตัวที่มันจะมานะไล่เรียงกันเลยเป็นฮีโร่หมดเลย เรามีนักชาย SSR บวกเป็นฮีโร่เดี๋ยวจะมีใน support อะซุยริว UI เป็นฮีโร่อีกนะครับวันนี้ ช็อกโกแลตเรากดถึง152ครั้งแล้วก็กระป๋องม่วงเนี่ยกดไป3ครั้งนะครับเพื่อลงกิจกรรมกระป๋องม่วงเช่นเคยก็ตอนนี้ตุนกระสุนอยู่เห็นว่าจะ ลุยกันเร็วๆนี้กับกิลธนาทอสตอนนี้เปลี่ยนชื่อกิลแล้วนะจากกลุ่มฟูบุกี้เป็นกิลธนาทอสแล้วนะครับหาวันลงกันอยู่ที่เราจะนัดลงกันแล้วก็อัดทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีเพราะว่าเวลาเราบอกไปแล้วเนี่ยมันมักโดนตบล่วงตอนนี้เราเห็นอยู่ที่2ใช่ไหมแล้วคอยดูตอนเริ่มวอ6 โมงเย็นเอ้า6 โมงแล้วนี่ใช่ไหมตอนนี้พี่อัดคลิป6 โมงแล้วเราอยู่ที่2ว่าเอาเรื่องว่ะ ตบหน่อยดีที่1อ่ะ ขอไปตบกันหน่อยหาสู้หน่อย กลางคลิปพอดีเลยสู้ใครไหววะสู้อันนี้ไหวแล้วกันเน็ตเหรอเน็ตเหรอโดนซะทีมโจมตีของเราเนี่ยไม่มีอัศวินขับเคลื่อน UR นะครับเพราะว่าเราเอาไปใช้เป็นทีมป้องกันแต่ทีมโจมตีแค่นี้ก็พอแล้วน้องชายโดนเขาเปิดก่อนด้วยฝังสี่เงาฝังมาโดนติดไม่ย่อท่อแล้วก็ไม่แมงไรเดอร์ของเขา boost damage ความไวมาแล้วก็ boost มาที่ทัดเหรอโดนฉีกเกงในดิแว้ โลบอมหรือโลบอมหรือระเบิดไประเบิดไประเบิดสวยแล้วก็ขอ boost หน่อยละกันขอยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หัวเข้าที่หน้าแบบทะลุโล่โล่แกแตกหมดแล้วโดนไป200,000เอาดิแล้วก็ทัดเราก็พลังจิตทะลวงครับ damage ไม่มีแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ปั้นเลยเข้ามา 9,000 damage กูจะหลุดไล่ฉีกเกงในกูบอมอย่าอยู่อย่าอยู่เรียบร้อยเน็ตนึกว่าจะตึงกว่านี้นะฮะได้รู้จักเลยเน็ตเจอกับราชาผู้นี้มีใครให้ตบอีก โอ้โหมีแต่ทีมโหดว่ะไม่แน่ใจว่ะสู้ทีมพวกนี้กวาดล้างไปเลยมันจะสู้ได้3รอบครับเอา3แต้มไปก่อนแล้วก็เป็นการตัดกำลัง top 1ฮะแล้วพี่ยิงไปด้วยยิงกระสุนไป10นัดเผื่อมันจะเข้าบ้างกิวเราอยู่ที่2ตอนนี้ หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนชื่อกิวเขาเลยไม่ตีกันเพราะปกติเนี่ยตอนกิวเราชื่อกลุ่มฟุกุกี้อ่ะโดนตบยับอันดับล่วงเละเฮ้ยอยู่ที่1แล้ว หวังว่าคลิปนี้ตอนทำเสร็จแล้วออกไปเนี่ยเราจะได้ที่1กับเขาบ้างนะฮะ มันเป็นกุศโลบายในการซ่อนกิวเพราะว่าพอเป็นกลุ่มฟุกุกี้อ่ะแม่งทั้ง6 4 5 6 4 6 ลุมกระทืบโดยไม่นัดหมายแต่ถ้าเกิด6 4 7มันเปิดครบ7วันเมื่อไหร่มันมากระทืบเราต่อเป็น3เซิร์ฟเวอร์ลุม1กิวกูจะหลุดนะขอแชมป์บ้างอยากได้ของรางวัลเพราะว่าเวลาได้รางวัลเนี่ย อันดับ1ได้ตั๋วเยอะมากนะครับซึ่งถ้าตั๋วเยอะเนี่ยวันพรุ่งนี้พี่ได้นี้แล้วนะ พี่ได้ตราเฉพาะของดาร์กชายแล้วนะครับตอนนี้พี่มี 6,800 คูปองเทานะพรุ่งนี้น่าจะได้ชัวร์อยู่แล้วแล้วก็ค่อยเก็บอย่างอื่นต่อไปนะครับอ่ะแล้วอัปเดตกันเท่านี้ทีนี้เรามาดูกันที่เราคุยกันไว้ว่าเราควรจะเอาตัวอะไรดีเนี่ยนะ Super Android Dark Child SSR บวก ตัวนี้ที่เราเอาหรือว่าอัศวินขับเคลื่อนร่าง SSR บวกซึ่งเป็นตัว core นะครับจะแยกข้อดีข้อด้อยแล้วก็น้องตัดสินใจเอาเองนะพี่ไม่สามารถเลือกให้ได้เอางี้ถ้าอยากได้ตัว core ที่ดีที่สุดยิ่งกว่าบูบอมแล้วก็เป็นตัวฟรีในช่วงนี้เราสามารถเริ่มได้ด้วย นี่ อัศวินขับเคลื่อน SSR บวกนะครับวิธีการเริ่มก็คือเราแค่สุ่มตัวม่วงให้ได้ลูกแก้วซึ่งได้ยากมากนะจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีแจกพวกหินฮีโร่เยอะมากนะครับกิจกรรมตอนนี้เนี่ยทั้งได้ตัวร่างแรกด้วยได้หินด้วยแล้วก็กิจกรรม5ปีก็มีแจกอีกทำให้ประกอบร่างเป็น SSR บวกได้ซึ่งก็จะเล่นได้ยาวๆจนกว่าจะมีตัว UR ตัวใหม่มาเพราะเราไม่รู้ว่าจักรพรรดิเด็ก UR จะวนกลับมาตอนไหน การที่มีอัศวินขับเคลื่อนร่าง SSR บวกมาเนี่ยมันก็ทำให้เรามีตัวคอเล่นยาวๆแล้วก็เลือดเยอะมากเป็นกระสอบที่ดีนะครับแต่ทีนี้ มันก็ไม่สามารถใส่ทีมเดียวกับร่างไอ้นี่ได้อีกนะครับร่างของอัศวินขับเคลื่อน UR เพราะว่ามันตัวเดียวกันเราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเพราะงั้นพอมีอัศวินขับเคลื่อน UR อยากจะให้มีตัว support ในทีมมันก็ต้องเป็นตัวอื่นถูกไหมมันใส่ไม่ได้แต่ข้อดีของเอาอัศวินขับเคลื่อน SSR บวกอีกก็คือมันจะบวก status พิเศษให้ตัว UR เก่งขึ้นมาก เก่งขึ้นมากเลยนะครับก็ไอ้นี่เป็นข้อดีนะครับแล้วก็ ข้อเสียก็คือตอนนี้จักรพรรดิเด็กมันมานานแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งตัวคอตัวใหม่ก็มาถ้าใครอดทนเป็นกระสอบได้อยู่ก็มีโอกาสที่อนาคตข้างหน้าเนี่ยจะได้ตัว UR ตัวใหม่ที่เป็นตัวคอนะครับเราก็ไปเอาตัวดักชายนะดักชายข้อดีคืออะไรดักชายนี่พี่ประกาศกล้าวไว้เลยว่าเป็น SSR บวกที่เก่งที่สุด และมีประโยชน์ที่สุดนะเหนือกว่าราชาทะเลลึกนะเหนือกว่าโกเคสึแล้วก็ ถ้าในวิธีการใช้เนี่ย เหนือกว่าอัศวินขับเคลื่อน SSR บวกเพราะว่ามันไม่ใช่คอมันมี damage มันโจมตี3ตัวหน้าด้วยเลือดแถมมันมีอาวุธ3ดาวมาแจกด้วยไงในกิจกรรมเนี้ยซึ่งถ้าไม่มีอาวุธ3ดาวเนี่ยเลิกคุยเลยนะพี่ไม่แนะนำให้เอานะเอาอัศวินขับเคลื่อนดีกว่านะครับแต่พอมันมีอาวุธ3ดาวมามันโหดทันทีตีแรงแถมบวกเลือดให้ในแถวเดียวกันพี่สามารถตบคนที่มีอัศวินขับเคลื่อนได้หลายคนนะจากตอนแรกที่แพ้เพราะว่ามีดาร์กชายตัวเนี้ยคอยเพิ่มเลือดให้นะครับนี่คือข้อดีนะฮะแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยฉันอยากได้ตัวคอใหม่ฉันไม่มีคอเล่นเลยยังไงก็เป็นขับเคลื่อนที่มันมาถึงมันมีเลือดให้อยู่แล้ว6หลอดถูกไหมแต่ในเรื่องของการ support และอยู่ได้ยาวๆใน meta ของ UR มันคือตัวนี้ มันสามารถยืน support ได้ อย่างที่บอกว่าเลเวล75 มีการไล่โจมตีมาใส่ให้เหล่าฮีโร่ไอ้นี่ก็ไล่โจมตีเหมือนกันเพิ่มเลือดให้เหมือนกันนี่คือข้อดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงพี่ก็เลือกให้เอาดาร์กชายมาก่อนนะเอามาก่อนถึงแม้ว่าตัว SSR บวกจะบวก status ให้กับตัว UR แต่เอามาแบบนี้พี่ก็ชนะคนที่เอามาบวก status นะครับเดี๋ยวจะไปสู้ให้ดูว่าเป็นยังไงเราขอมาลองกับคนนี้ครับ Tornado of Love มีราชาทะเล SSR บวกแล้วก็มีการบวกไอ้ทำไล่โจมตีให้กับอัศวินขับเคลื่อน UR ด้วยมาดูซิว่าการต่อสู้จะเป็นอย่างไรเราจะมาโชว์ซูเปอร์ดอยดักชาย SSR บวกนะครับได้เปิดก่อนอยู่แล้วเพราะว่าอาจความไวจัดไม่สนเลือดเลยตอนนี้แล้วก็มาแล้วซูเปอร์ดอยโมเมนตัมขอให้ได้ออก ulti อ่ะให้มันออก ulti ตัวแรกก่อนโอ้โหหายทัดหาย ทัด UR บอกว่าฉันมาแป๊บเดียวหายซะแล้วนี่ฮะ อัศวินขับเคลื่อนเราไม่ตายเพราะว่ามีนักชายคอยเพิ่มเลือดให้ก่อนก็เลยรอดแล้วเขาไล่โจมตีมาด้วยราชาทะเลนะทำไล่โจมตีมาแล้วก็อีกาสนายโอ้โหใส่นกฟินิกแมนแทบหงายท้องติดพิษไปอีกแล้วก็จะได้เล่นไม่โดนอีกาสนายอีกโอ้โห อัศวินขับเคลื่อนเราบอกว่าเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้จักฮะโดนฉีดวัคซีนฉีดเกงในอีกแล้วแม่ สามตัวหลังนะสามตัวหน้านอนหมดแล้วจะไหวไหมเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ออกขอออกหน่อยแล้วกันโจมตีเหนือขีดจำกัดใส่หน้าไปดิ ไหวหรือแล้วเขาเปิดมาใส่ดักชายขอกายาเหล็กทนได้ไหมดักชายยังติดไม่ย่อท้อเนี่ยยังทนยืนอยู่ได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยอัพอึดมาพอสมควร แต่เดี๋ยวต้องอึดมากกว่านี้แรกๆดักชายยังตายอยู่นะแต่ว่าหลังๆถ้าเกิดว่าเรามีของเลือดเยอะๆแล้วเป็นของทองอะไรแบบนี้พี่ว่าน่าจะยืนได้ยาวๆอย่าลูกบวชครับขอไล่เตะธรรมดาไปก่อนฟินิกแมนฟื้นมาตายต่อไหมอ้าวไม่ตายเพราะว่าไม่โดนระเบิดครับเข้าสู่ turn ที่2ขอเพิ่มเลือดหน่อยซูเปอร์ดอยขอเพิ่มเลือดหน่อยก็แล้วกัน จะได้ยืนยาวๆแล้วก็ฟันมาสิขอกายาเหล็กคราวนี้ไม่น่ารอดรอดอยู่ ดักชายยังรอดนะแล้วก็โดนฉีกเกงในซ้ำอีกทีหนึ่งมาดิยืนยาวๆแบบเนี้ยโดนข่วนไปการที่ทำให้เราตายช้าเนี่ยเรามีโอกาสฆ่าเขาได้ก่อนไงขอฟันยับดิน้องฟันยับแล้วตีโดนฟินิกย้ำยืนแถวหน้าไว้ให้แต่เกโรเกโรตายไหมไม่รอดแล้วเกโรเกโรเคาะธรรมดาโดยปู่บอมฟินิกฟื้นมาก็ตีธรรมดาเข้าสู่ turn ที่3เพิ่มเลือดอีกหน่อยดีดักชายเพิ่มเลือดไปเรื่อยๆเห็นว่าข้อดีอ่ะขอแค่มันได้ออก ulti อ่ะ แค่นั้นเองนะถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่อัศวินขับเคลื่อน ร่าง SNR บวกเพิ่มเลือดให้เลยดีกว่าดักชายก็ออก ulti แล้วก็เพิ่มได้เหมือนกันแถมเนี่ยฮะมี damage ด้วยนี่อัศวินขับเคลื่อนเราโดนตีไม่เข้าแล้วเห็นปะ ตีไม่เข้าพี่เลยน้องเป็นไงตัดสินใจเอาว่าจะเอาตัวไหนนะแต่ไม่ทันแล้วนะ648นี่น่าจะเก็บไม่ทันแล้วดักชายเนี่ยบอกแล้วให้มาเล่นด้วยกัน646ยาวๆอย่าลูกบวชฟันพี่ไม่ตายน้อง พี่เลือดมันหนาดักชายเพิ่มเลือดให้ทุก turn น้องมาดิเพิ่มเลือดอีกแล้วดักชายบอกว่าขอซูเปอร์แอนดรอยโมเมนตัมสลุยหมุยลุยดุยก็ โดนไปเกือบตายแล้วก็เนี่ยรับไปเลยกายาเหล็กบ้อมไม่เป็นไร มันช่างเจ็บเจ็บชิวชิวเหลือเกินฉันมีเลือดเยอะขนาดนี้กายาเหล็กยาวๆอะไหวหรือเปล่าขอโจมตีเหนือขีดธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ในขณะที่เขาตีเราไม่ตายอ่ะเราตีเขาตายแบบรัวๆเฮ้ยกายาเหล็กไว้ทนไว้บอมยังอยู่ ดักชายยังแข็ง เพราะว่า ulti ลูก turn อ่ะ มันก็เลยไม่เป็นไรไงเลยรอดอยู่ดักชายบอกขออีกทีนึงเพิ่มเลือดหน่อยแล้วกันขอเพิ่มเลือดสลุยหมุยลุยดุย โดนไปหายกายาเหล็กเอาไม่อยู่เนี่ยอยู่ไหมเนี่ยกายาเหล็กทนไว้หายแล้วคราวนี้ <laughs> ไม่อยู่แล้วอ่ะมาเรามาเดี่ยวกันดีกว่าจอร์ดนะตัวข้างหลังยืนเป็นตัวประกอบขอสวนหน่อยแล้วกันนะเขาฉีกเกงในซาบ้านครับขาดวิ่น <laughs> turn ที่5แล้วตายซะอย่าอยู่เลยแกโจมตีเหนือขีดธรรมชาติเขาตายทุกดอกแต่เลือดเราเยอะฮะเกิดมาสิ เกิดมาก็ตายต่อเลือดเรายังมีอยู่อะเอาเลย นะโดนเคาะธรรมดาเข้าสู่ turn ที่6ครับ turn ที่6แล้วเรายังไม่ตายเลยนะอัศวินขับเคลื่อนอ่ะเขาตายไปกี่ชีวิตแล้ววะเนี่ยยังไม่ตายอ่ะฉีกเกงในมาเรื่อยๆพร้อม แต่เราสวนก็ทีเขาตายทีนึงเนี่ยน่าจะตายแล้วนะอันเนี้ยเลือด2หลอดไม่น่าพอเพราะมันตีแรงเหลือเกินตายแล้วเขาก็ฟื้นมาต่อยเรา มาตายแล้วคราวนี้สวนไปสวนกันมาแล้วครับ สวนละมาฟื้นมาขอสวนคืนโจมตีเหนือขีดธรรมชาติอันยิ่งใหญ่จบได้แล้วจบได้แล้วตายแล้ว เราตายไปแค่ชีวิตเดียวเองอะ ทำไมมันชิวจังวะ และฉีกเกงในมีไม่ย่อท้อเหรอ มันทะลุไม่ย่อท้อเพราะมันโกงจัดไงน้อง ปู่บอมเอาได้คนไหม ปู่บอมแกเอาได้คนไหมมาจัดมานี่ปู่บอมขอหน่อยแล้วกันนะสุยหลุยสมุยดุยขอฟัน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  นี่ความโหดของชุบดอยดาร์กชายไม่เอาได้ไงครับอ๋อเซิร์ฟเวอร์หลังมันไม่ทันแล้ว เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะวันนี้เป็นวันที่10ที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับเมื่อวานนี้นี่เองคนดู 5,700 นะก็ถือว่าเยอะดีนะครับคอมเมนต์83จะพยายามคุยให้หมดนะถึงแม้ว่าตอนนี้เสียงจะไม่ไหวแล้ว ที่ไม่ไลฟ์สดเนี่ยเพราะเสียงไม่ได้จริงครับเป็นโควิดนะเดี๋ยวก็พอทำคลิปเสร็จก็ไปนอนพักต่อแล้วสภาพเหมือนกันครับพี่กี้เพิ่ม rate หินปลุกตื่นราชาใต้ดินไม่เคยหวังการันตีตู้ตั๋วม่วงหลุด rate ตลอดเกมมันเป็นแบบเนี้ย พี่ครับเซิร์ฟล่าสุดผมได้ลูกแก้วราชาใต้ดินควรปั้นดีไหมครับนะมันได้ชั่วคราวบอกตรงเพราะว่า damage จาก SSR บวกเนี่ยมันสู้ตัว UR ไม่ได้ดูทุกคลิปครับเกกี้โอขอบคุณครับที่ติดตามนะกำลังใจของน้องทำให้พี่หายโควิดแน่นอนครับ สงสาร top 1เติมเยอะแพ้คนเติมน้อยเขายังชนะอยู่ไหมหรอเขายังไม่แพ้ใครนะตอนนี้ พี่ไม่ไปน้องเท่ากับสายฟรีวันที่1ไม่ไป66อ่ะสนทนาท้ายคลิปหรือครึ่งคลิปพอดีแล้วจริงเหรอไม่ได้สังเกตว่าเนี้ย หายเร็วๆนะครับจากซามารอแดงขอบคุณครับน้องชาย พี่ครับกิจกรรมดำจะมาในเซิร์ฟเวอร์647ไหมครับมาแต่ว่าจะอาจจะเหลือแค่ประมาณ4วันแต่648ไม่ทันนะ พี่ผมอยู่636เปิดมาได้2เดือนกว่าแล้วผมขอถามเรื่องตัวละครหน่อยครับ ผมได้ลูกแก้วซอมบี้แมนหินก็มีครับผมก็ใกล้จะได้ซุปเปอร์ดักชายแล้วพี่ว่าเอาปั้นตัวอะไรดีครับดักชายด้วย ดักชายนะ ผมขาดแฟลชประกายแสงก็ทำ SNR บวกได้แล้วครับส่วนหินพัฒนาก็เอาจากกิจกรรมนะไม่ค่อยแรงนะเอาจริง ผมสู้ใครไม่ได้เลยครับอยู่อันดับ 1,500 เป็นสมาชิกก็สู้ชนะใจพี่แล้วครับนี่ ของทองความเร็ว speed เขาหาจากไหนกันครับนะดวงล้วนๆสายเติมเหรอแล้วแต่ดวงเดี๋ยวมันมีแพ็คให้ซื้อด้วยนะ ดีครับไม่ค่อยมีเวลามาดูนะติดงานนะดูยาวๆหน่อยนะอ๋อนี่คือ ภูเหรอ ดูพี่กี้แล้วมีความสุขนะขอบคุณครับน้องชาย ผมก็เพิ่งสุ่มม่วงไปได้ลูกแก้วม้าเลยครับดีไหม พี่ครับผมควรปลุกตื่นตัวอะไรดีครับระหว่างทะเลกับกระบองเหล็ก SSR บวกแล้วแต่ชอบเลยนะถ้าพี่เอาทะเลดีกว่ามันทำให้ตัว UR ไล่โจมตีได้เหมือนเกที่ทดลองให้ดู ผมว่าจะเอาอัศวินครับแทนจีนอสดีไหมครับผมไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งกว่ากันนะฮะอัศวินจักรกลเหรอมันแล้วแต่การใช้อัศวินจักรกลเนี่ยถ้าเกิดมีตัวสนามพลังระเบิดมันจะฟันแรงมากแล้วก็ไม่ใช้ลูกไฟแต่จีนอสเนี่ยมันยิงหมู่มันสามารถผ่านด่านได้ไวนะครับแต่ว่า PVP ก็ไม่ได้เก่งอะไร กิจดำทำไงครับนะมีคลิปสอนอยู่เฮ้ยไม่ดูวะ2วันที่แล้ว ผมอยู่647พี่เจอแน่รวมเซิร์ฟคำนี้เจอบ่อยสรุปไม่ได้เจอครับบิดก่อน
สายฟรีต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยไม่ไปนะ666อ่ะ จะหาเพชรมาซื้ออาวุธพี่ดำทันไหมครับตอนนี้มี 2,000 เพชรพยายามนะครับมีเวลาอีก10วันนะกิจกรรมสบาย หาการ์ดรีค่ายังไงครับนะจากกิจกรรมตู่ม่วงเนี่ยก็มีให้แลกเนี่ย SNR บวกผมจะเอาอะไรดีครับกระบองหรือว่าพี่ดำดีครับเอาพี่ดำเนี่ย อธิบายไปแล้วนะ ดวงตาใจนะสมาชิกด้วย647บิดได้วัคซีนร่าง2พร้อมฉีกสะบั้นเพราะล้มกีกี้ผู้นี้ไม่ได้แพ้พี่และบิดนะวะน้องชาย พี่ครับผมได้หินอัศวิน SSR บวกแล้วตอนนี้มันมีกิจกรรมพี่ดำผมเลือกตัวไหนดีครับพี่ดำดีกว่า แล้วแต่นะพี่บอกอธิบายเหตุผลไปแล้วนะ ด้วงกับราชาซีฟู้ดตัวอะไรดีครับนะสองตัวนี้เอาราชา ตู้วัคซีนแมนหรือตู้ปกติดีครับผมเห็นคนเป็นร้อยมีวัคซีนแต่ผมไปสุ่มตู้ปกติอ่ะความจริงอ่ะควรสุ่มตู้วัคซีนให้ได้วัคซีนก่อนแล้วค่อยมาตู้ปกติ ผมสุ่มหินด้วงเซิร์ฟล่าสุดดีไหมครับผมก็จะทำนะทำมาก็สนุกดีนะสะท้อนได้ตู่ม่วงหายากแล้วยังจะเกลืออีกหัวจะปวดดิหลังจากนี้มาไม่มีแจกแล้วนะหมดแล้วนะ647ผมสุ่มได้ลูกแก้วฟินิกซ์และสุ่มได้ฟินิกซ์แมนมา2ตัวครับโอ้อิจฉาเลยอ่ะพี่อยากประสานมากเลยอ่ะเซิร์ฟเวอร์เนี้ย สุ่มม่วง2ใบได้ลูกแก้วโกเคสึนะเล่นได้อยู่ รถ3ตัว ยังแพ้ทะเลผมเลยซื้อริวเนี่ยจริงเหรอ647เกมเพชรเอาดักชาย3ดาวบอมหรือว่าตัวดำดีครับนะตัวดำดีกว่าเอาจริงตัวดำดีกว่าเยอะนะเพราะว่าเป็นตัวที่เก่งกว่าตัวร่างอื่นอยู่แล้ว กิจกรรมเกวิน SSR หมดวันไหนเหรอครับอยู่ยาวๆครับกิจกรรมนี้นะเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆถึงจะมีเซิร์ฟเวอร์เก่าไม่มี เขียวฟ้าม่วงทอง UR แดงป่ะถูกต้อง ผมเล่น638 2 ID มีดำ ID ละ660ใบตัดสินใจสุ่มอัศวิน UR ทั้ง2 ID เลยเกือบละเกือบได้เหรอเกือบไม่ได้ใช่ไหม เอาดักชายหรือว่าด้วงดีครับดักชายครับ เซิร์ฟนี้มีแชทไหมครับอยากเข้ามีนะฮะทัก Facebook ของหัวกิวไม่ได้เลย เจนิพัทเกลือจะบิดแล้วบิดทุกเซิร์ฟเลยเจนิพัทอย่าให้เจอที่เซิร์ฟนะ ผมเปิด20ใบออกราชาทะเลกับซอมบี้แมนแต่ไม่มีตัวละครนะสักวันต้องเป็นของเราเหมือนที่มี ฟินิกแมนร่างหนึ่งหาลูกแก้วไม่รู้จะมาไหม ตึงครับพี่ชายกีกี้สุดเหล่ท่อหล่อที่ เกลือจัดผมสุ่ม80ใบได้ลูกแก้ว4อันได้ม้าใต้ดินโบรอสฟินิกโอ้โหได้ฟินิกด้วยเหรอดีนะฟินิกอะ ดูข้าวกินพี่อร่อยนะมั่วนะ วันนี้ผมได้การ์ดอัพดาว43ใบเยอะจังวะ เปิดไปเท่าไหร่เนี่ย รอลูกแก้วปีศาจจากใจจีโน่ของฟรีมีอยู่จริงเย่พี่ไม่ตบสุพนัทแล้วนะสุพนัทโดนตบจนแบบสงสารแล้วอะตบยับยับ ผมสุ่มลูกแก้วราชา SSR บวกได้แค่50ตัวเองพี่ดักชายและราชาดีไหมครับดีทำทั้งคู่ดี เพิ่งกลับมาจะครบรอบ 2-3 ปีครับคนทำดักชายหรืออัศวินดีครับนะเอาคลิปนี้เป็นตัวตัดสินใจแล้วกันนะไม่อยากชี้นำเดี๋ยวไปบ่นอีกบอกว่าเนี่ยซื้ออะไรนะเอาราชาทะเล UR ตามกีกี้นะบิดหมดนะ เล่นเพื่อความสนุกอยากเล่นอ่ะ เปิดไป30ใบเกลือสนุกมากครับขอบคุณดิวนะครับคลิปนี้บอกว่าจะดูอยู่นะ ผมควรเอาอาวุธ3ดาวพี่ดำไหมครับโอ้โหต้องเอาดิถ้าไม่เอานะไก่แจ้ของดีพี่ดำอะ โบรอสกับราชาใต้ดินผมควรเอาตัวไหนดีครับถ้าให้เลือกนะ โบรอสยังมีประโยชน์กว่านิดหน่อยตรงที่มันมีกีกี้คอยรับ damage นะครับคือแรงแหละมันแรงจริงแหละไอราชาใต้ดินน่ะแต่หลังๆมามันไม่มีประโยชน์แล้วอะถ้ามันไม่ได้ ulti อะ ผมได้หวยรางวัลที่1จริงเหรอไหนดูที่ donate เท่าไหร่ ดักชายอุปกรณ์3ดาวนี่ดีไหมเขาต้องไม่ได้ดูคลิปเราแน่ๆเนี่ยเอาดักชายไปตบคนมาเนี่ย ปากครับนำโชคผมในรางวัล 2,900 เพชรพี่กี้4956เว้ย646พี่ไม่ทันบอมพี่แต่ไอดีหลักได้ของดีได้อะไรมา ระหว่างทะเลกับฟินิกควรเอาอะไรดีครับเอาประโยชน์จริงๆนะฟินิกนะประโยชน์จริงๆนะถ้าเกิดว่า full team แล้วนะ ผมเริ่ม648ยังทันกิจกรรมครบปีอยู่ไหมครับไม่ทันละ ถ้าผมเอาสวินแล้วเอาด้วงมันดีไหมครับสุดหล่อนะก็ดีเหมือนกันนะครับเอาทั้งคู่เลยแล้วก็เอาการโร่ด้วย ไอ้ที่ใช้ตั๋วทองในกิจโฮโลแกรมรีทุกวันครับในดี อาวุธพี่ดำถ้าไม่ซื้อแล้วจะหาจากไหนได้บ้างครับไม่ได้แล้วล่ะมันมาให้ซื้อก็ซื้อที่ 5,000 เพชรนี่ถูกมากนะ แนะนำให้เอานะ สนทนาท้ายคลิปหรือว่าสนทนากลางคลิปเอาดีนะคอมเมนต์มันเยอะอะความจริงถ้าเมนต์สัก5เมนต์เงี้ยมันน่าท้ายคลิปแล้วไหมพอเมนต์เยอะมันก็กินเวลาไปใหญ่ดิ โลกของดักชายมันทับกับโลกของทะเลลึกไหมครับไม่ทับนะบวกเพิ่มไป ที่เราชอบกับตัว meta ควรทำเลยครับทำตัวที่เราชอบเนี่ยเราจะได้เล่นนานกว่าเพราะเรามีไฟนะมี passion กับมัน ดูกี่รอบก็สนุกขอให้ได้ตัวดีๆไวๆนะครับนะบอกชื่อในเกมมาที่จะตกเป็นการสัมมนาคุณให้นะฮะโดนดาร์กชายพี่สุยหลุยสมุยด้วยแน่น้องพี่ครับตั๋วดำต้องซื้อให้ครบเท่าไหร่ถึงจะสุ่มตัว UR ครับ180นะถ้าไม่ถึงนี้ไม่ควรนะถ้าเกิดมันเกลือมามันจะได้ไม่เจ็บตัว ตั๋วทองแลกได้เรื่อยๆครับมันรีทุกวันตอนนี้ไม่มีอะไรดูกลับไปดูคลิปพี่เซิร์ฟ555ตั้งแต่วันแรกไม่เคยเล่น ดูคลิป646นี่ เศษจากการสุ่มตั๋วม่วงมันดองได้ไหมครับเศษจากการสุ่มตั๋วม่วง อ๋อดองได้ดิดองได้ตลอดนะครับอันนี้พี่พูดผิดคลิปเปล่าวะทำไมมีคนพูดเรื่องยานเก่าวะ เหมือนคลิปยานพี่อธิบายไปตั้งแต่วันที่8แล้วไม่หรอไม่เรื่องตั๋วทำไมคนมาพูดวันที่10วะนะประมาณนี้บิดละ